ขณะนี้เวลา 8:05 น.ค่ะทุกคน บุ๋มยังไม่มีคลิปลง แต่จริงๆวันนี้บุ๋มควรจะลงคลิปสร้างบ้าน ใช่ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันเลยดีกว่า
มาค่ะทุกคนเรากลับมากันกับรายการสร้างไปเรื่อยแบบสร้างไปเรื่อยที่แท้จริงกันค่ะ ในวันนี้บุ๋มไม่มีคลิปจะลงจริงๆ บุ๋มก็เลยอยากจะลองสร้างบ้านโดยจับเวลา 20 นาทีนะคะทุกคน และเป็นบ้านที่สร้างบนเกาะเกาะนี้ มาดูกันว่า 20 นาทีบุ๋มจะได้อะไรเนาะ ตื่นเต้นเหมือนกัน คือไม่ได้สร้างแบบจับเวลามานานมาก 3 2 1 เริ่ม ตอนนี้บุ๋มจับเวลาไปแล้ว 20 นาทีนะคะ สิ่งที่บุ๋มคิดออกตอนนี้ก็คือเสาบ้าน ใช่ เพราะว่าบ้านทุกหลังก็ต้องมีเสา และเป็นบ้านริมทะเลแบบนี้ ให้โจทย์ตัวเองยากมาก 3 โอเค คือไม่ได้ <laughs> การันตีนะคะ ว่าจะสวยหรือเปล่านะคะทุกคน แต่มันต้องหลังใหญ่เลยนะเนี่ย แต่จริงๆมันไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้นี่หว่า ปึ๊บ ข้างหลังเราทำอย่างอื่นได้ ปึ๊บ นี่ โอ้โห วางมากๆ 1 2 3 4 5 สูงประมาณนี้ บ้านแบบไดโน่ <laughs> อ่ะ อันนี้จะเน้นเป็นไม้ เหตุผลที่ใช้ไม้ก็เพราะว่าบุ๋มมันเป็นบล็อกที่ใกล้มือแล้วก็แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆบุ๋มอยากให้มันเป็นออกแนวโมเดิร์นด้วยนะ ดังนั้นเราใส่ความเป็นโมเดิร์นได้ Energy บุ๋มอาจจะดูแบบว่า drop ๆหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะทุกคน อย่างที่เห็น <laughs> ตอนนี้ 8 โมงยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน นี่ แบบนี้ได้ ได้ โอเค เฮ้ย แป๊บนึงนะ ตรงนี้มันอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อย เพราะว่าเป็นแบบนี้แทน แล้วก็เป็นแบบนี้ ปึ๊บ อันนี้เป็นทางเข้าบ้านนะคะ คิดว่า คือ 20 นาทีสร้างอะไรเยอะอะ ตกแต่งจะพอไหมเนี่ย โอเค แล้วก็จะเป็นสีขาวซะตรงนี้ อันนี้อยากให้ออกเป็นแนวโมเดิร์นเลยนะคะ ปึ๊บ แต่คิดว่าข้างล่างเนี่ยมันจะต้องมีปูพื้นมาอีกแน่ๆ ดังนั้นก็อาจจะโมเดิร์นไม่ได้แบบ 100% นี่ ป้าบ ออกมาเป็นแบบนี้ งง เริ่มงง อย่าเพิ่งงง เพราะบุ๋มงงได้คนเดียว <laughs> ปึ๊บ แล้วก็ ถ้าเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก็ต้องเหมือนกัน หรือไม่บุ๋มก็ต้องตัดขึ้นมา แล้วก็ อันนี้ก็ปล่อยไว้ไม่ได้ เราต้องขึ้นมาเหมือนกัน ฟึบ อันนี้อาจจะสูงหน่อยนะคะทุกคน ใช่ เราจะทำต่ำๆไปทำไม หู 17 นาที โหดมาก ต <laughs> อนนี้ คือต้องดูเวลาไปด้วยอ่ะ กลัวไม่ทันจริงๆ ปึ๊บ อันนี้บุ๋มว่าเราต้องเพิ่ม texture ให้มันดูแบบมีอะไรขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ บุ๋มจะปิด แค่ทำให้มันดูมี texture เฉยๆ ปึ๊บ อันนี้เป็นบ้านที่แบบไม่ได้คิดเยอะเลย เพราะว่าปกติบุ๋มจะแบบมี pattern ของโมเดิร์นในหัว แต่ว่ารอบนี้คือไม่มีแบบ ไม่มีจริงๆค่ะทุกคน เท่าที่จำได้อยากให้เป็นโมเดิร์นเนี่ย เราจะมีการ ทำเป็นเส้นๆ ขีดๆ ถูกไหม เราชอบทำอะไรแบบนั้นกัน เดี๋ยวมาลองดูว่าจะทำออกมาแล้วเป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่งงเลยบุ๋มทำอะไรถูกไหมบุ๋มก็งงเหมือนกัน แต่ว่าบุ๋มพยายามทำให้มันออกจากแบบวิธีเดิมๆที่เราชอบทำกัน แล้วก็ตรงนี้อาจจะใส่เป็นไม้สปรูที่เป็นแบบนี้ข้างในนะคะ เฮ้ย คลิปนี้อาจจะดูแบบ energy น้อยๆหน่อยนะคะทุกคน ขอโทษทุกคนล่วงหน้า <laughs> ขอโทษทุกคนแบบไอ้นี่ไง เอ้ยโอเค อันนี้ก็อาจจะเป็นยาวๆ เฮ้ย ไม่ได้แย่ แล้วตรงเนี้ยบุ๋มมาเคลียร์ก่อน บุ๋มทำอะไรเอาไว้ ป๊าบ บุ๋มว่าตรงนี้นั่นเป็นแบบโมเดิร์นได้นะ เราอาจจะเพิ่มสีขาวไหม ได้ปึ๊บ รอบๆเลย ปกติบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวบุ๋มจะแบบคิดหนักมาก เพราะว่ามันจะคิดไม่ค่อยออก ชั้นเดียวนี่คือโจทย์ยากสำหรับบุ๋มเลยแหละ เพราะว่า2ชั้นมันจะมี pattern ไง นี่แต่เราจะออกจาก pattern 1วัน เพราะว่าวันนี้ สมองว่างเปล่า แต่แค่อยากลงคลิปนะคะ <laughs> ให้ทุกคนรู้ไว้ว่าวันนี้บุ๋มอยากลงคลิปจริงๆ อันนี้แบบนี้ก็ได้ อุ้ยไหนๆก็ไหนๆละ เอามาส่องกันเลย โอเค ส่วนข้างบนบุ๋มรู้สึกว่าเราใส่อะไรให้มันดู เต็มๆดู wonderful ขึ้นได้ในการใส่ใบไม้ งงเลยทำไมข้างบนถึงต้องมีใบไม้ โอ้ใช่ ในเมื่อมีใบไม้ได้ แล้วก็ใส่พวกแบบ ทำเป็นสระว่ายน้ำได้เด้อ ว่าไป ทุกคนอย่าดูถูก บุ๋มมีสระว่ายน้ำบนบ้านนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ water นี่ มีสระว่ายน้ำแล้วยังไม่ตกแต่งเลย คิดอะไรวางไปก่อนค่ะตอนนี้ ปึ๊บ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  อ่ะ 14 นาที ยังได้อยู่ แสดงว่าข้างบน เราก็จะทำเป็น feel แบบว่าที่นั่งเล่นได้ถูกไหมคะทุกคน แป๊บนึงนะ พอคิดออกแล้วมันแบบสมองมันเริ่มปรีด ปึ๊บ ปึ๊บ มันต้องขึ้นไปอีก ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค สรุปมีชั้นบนนะคะ เมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้คิดจะมี เฮ้ย แต่แบบว่าทำเป็นเล็กๆก็ได้ปะล่ะ แบบ ได้แหละ 1 2 3 ก็แบบไม่ได้ทำเป็นชั้นจริงจังมาก เพราะว่าเป็นฟิลบ้านพักต่างอากาศ อันนี้วางผิด ปึ๊บ 4 บล็อก จากนั้นเราจะเน้นใช้เป็นรั้วนะคะ คิดว่าได้ บุ๋มคิดว่าได้ แต่มันต้องเป็นรั้วแบบไหน <laughs> นั่นแหละปัญหา ปั๊บ แต่จะรั้วทั้งหมดก็ไม่ถูกต้องอีกแหละ มันจะดูแปลกๆ จะเป็น feel นี้ นั้นจะเป็นแบบค่อยๆวางสูงขึ้นไปดีกว่าไหม งั้นมารอดูกันค่ะว่าจะออกมา ผลลัพธ์ยังไง ตื่นเต้น เพราะว่า คิดไม่ออกเหมือนกัน เฮ้ย เอาเป็นว่าถ้าบุ๋มตกแต่งไม่ทันก็นะคะ <laughs> รู้ไว้ว่า คิดไม่ทัน ปึ๊บ ขึ้นอีกสักชั้นหนึ่งอ่าฮะ จริงๆตรงกลางมันควรจะเป็นไม้เนาะ แต่ว่าวางอันนี้มาละ ก็ไม่เป็นไร ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เฮ้ย แบบไหนเนี่ย แบบใหม่แบบไม่เคยทำ ตอนนี้เหลือไปแล้ว12 นาที จะทันไหม มาแบบนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ งงเลย <laughs> ไม่ได้งงแค่คนดูบุ๋มเองก็งงตอนเนี้ย ทำอะไร ปึ๊บ วางออกมา เฮ้ย ก็ประมาณนี้ได้ปะ พอจบ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็ วางพื้นก่อนเลยขั้นแรก อุ้ยไม่ได้ มันต้องแบบประมาณนี้ แต่บุ๋มงงอ่ะ มันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะ แล้วก็ตรงนี้ปิด ปึ๊บ แบบรวดเร็วจริงๆ เห็นไหมล่ะ <laughs> บอกเลยว่าถ้าเราจะทำแบบรวดเร็วเราก็ทำได้ค่ะ ส่วนตรงนี้ สีขาวก็ดี จะได้แบบเป็นธีมเดียวกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห โอเค อ่ะ มันเป็นบันไดจะดีกว่า อ่ะ โอเค ต่อไปตรงนี้บุ๋มว่าเราใส่เป็นรั้ว จริงๆ โอ้ อย่าพึ่งนะ ถ้าใส่เป็น trapdoor ล่ะ trapdoor สีไหนดี สีนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อือฮึ ก็โอเค ใส่เป็น trapdoor ดีกว่า คือบุ๋มไม่อยากให้ระเบียงมันแบบออกมาเดินเล่นได้เยอะหรอก แค่ประมาณนี้ก็พอแหละ คือพอจริงๆอะ <laughs> แล้วก็ข้างล่างนะคะ มา ใส่พื้นให้เรียบร้อยกันเถอะ ปึ๊บ โมเดิร์นแบบใด ปั๊บ นี่เป็นไงล่ะ เป็นบ้านโมเดิร์นบนเกาะ คือบุ๋มอยากสร้างแบบบ้านโมเดิร์นบนเกาะมาแบบ สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่แบบมันคิดไม่ออกเนี่ยค่ะทุกคน วันนี้สานฝันให้ตัวเองแบบงงๆ <laughs> นี่ทางเข้า ปั๊บ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อย ก็จะเน้นเป็นกระจกนะคะทุกคนรอบๆ ปึ๊บ สีขาวเยอะมาก หูต่างอากาศแบบของแท้ มันควรจะมีอะไรตัดๆหน่อยไหม <laughs> ฮึบ อุ้ย โอเค แบบนี้ นี่ สร้างแบบรวดเร็วทันใจบอกเลย ปึ๊บ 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 นี่ แล้วก็ใส่กระจกเข้าไปนะคะ ให้กับบ้านของเรา คือบ้านดิฉันก็คือจะมีทุกอย่างที่อยากจะวาง <laughs> นี่กระจกสีฟ้าไปเลย เพื่อความโดดเด่น ส่วนทางเข้า โอ้ อย่าลืม ลืมไม่ได้เลย ส่วนทางเข้า โอ้ เป็นบล็อกดีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยววางเป็นโค้งๆ เป็นกระจกใสไปเลยค่ะ ทางเข้า ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะได้เปลี่ยนให้กลายเป็นสีขาว พร้อมกับใส่ประตู1บานค่ะทุกคน เฮ้ย คือบ้านหลังใหญ่มาก ใส่ประตู1อัน ปั๊บ <laughs> มา แล้วก็ตรงนี้ ที่จะลืมไปไม่ได้ เป็นพื้นแบบพื้นไม้แล้วกันเนาะ จะได้มีความตัดกับตัวบ้านสักหน่อย ถ้าจะเป็นสีขาวทั้งหมดมันจะ ดูแบบว่าไอ้นี่เกินไป ดูน่าเบื่อ บุ๋มก็เลยจะขอให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวใส่บันไดเป็นไม้สปรูซนะคะ ปึ๊บ บันไดก็คือบันไดกับหัวแหละ เห็นไหม เริ่มพูดไม่รู้เรื่องจริงด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นทางเดินขึ้นได้เว้ย ป๊าบ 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 นี่ แล้วเราก็จะวางเป็น กระจกนะคะ ข้างล่างใส่ให้เป็นกระจกไปเลย แต่ข้างบนเป็นรั้วแบบงงๆ อุ้ย เฮ้ย ลืม <laughs> ตัวบ้านเราก็อย่าลืมใส่กระจกให้เรียบร้อยนะคะ อีกหลายส่วนเลยเนี่ย บางทีบุ๋มก็รู้สึกว่าเป็นกระจกแบบ อย่าเพิ่ง ว้าย มันในกับหัว มันควรขึ้นมาอีกนิดนึงอะ เพราะว่าถ้ามันติดพื้นเกินไปมันจะไม่สวย ปั๊บ นี่ โอ้โห เป็นเวลาแบบเป็นเงินเป็นทองมาก <laughs> ตรงนี้ขอเป็นสแลบแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต่างระดับมาก อ๋อ ตรงนี้ต้องเป็นบล็อก อุ้ย สแลบถูกละ ส่วนตรงนี้บุ๋มก็จะขอทำเป็นเหมือนแบบ ตัดห้องนิดนึงนะ นี่ ทางขึ้นอยู่ที่ใด ทางขึ้น ยังไม่ได้คิด ส่วนอันนี้คิดก่อนทำไงดี แล้วก็ แบบนี้เนาะ มีทางเข้าออกอีกหนึ่งทางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจกแบบแผ่นใหญ่ๆไปเลย นี่ บอกแล้วว่าแบบใหม่แบบสับแบบตามใจตัวเองอีก7 นาที บุ๋มว่าบุ๋มตกแต่งไม่ทันแน่เลยอ่ะแต่ว่าก็ได้เยอะอยู่นะมันถือว่าได้เยอะอยู่ ใส่ประตูค่ะ ปั๊บ ทำทางขึ้นกันค่ะ ทางนี้จะเป็นห้องครัวดังนั้นถ้าจะขึ้น อยากให้ขึ้นแบบเร็วๆเลยอะ ยังไงดีตรงนี้ได้ปะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เร็วสมใจนี่เห็นปะล่ะ นี่ อุ้ยแต่ขึ้นมาเจอสระว่ายน้ำแบบนี้เลยเหรอ มันควรจะขึ้นมาจากฝั่งนู้นโอ้ งั้นก็เป็นขึ้นมาจากตรงนี้ก็ได้ ข้างล่างจะได้เป็นห้องครัว ปั๊บ ปั๊บ ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ โอเค ก็โอเค <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ตรงนี้บุ๋มก็จะรีโนเวทมัน เริ่มจากข้างบนนี้จะเป็นห้องกินข้าวนะคะ บุ๋มต้องเริ่มจากการปักไฟก่อนสิ ปักไฟ ปักไฟ แล้วก็ปักไฟปึ๊บปึ๊บ ภาคอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะ กดดัน <laughs> กดดันตัวเองอู้ตรงนี้อย่าเพิ่งนะ ลืมเปลี่ยนนะคะ นี่แหละ บอกแล้ว ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่เราลืม ปึ๊บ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  ตรงที่ว่างตรงนี้บุ๋มขอใส่เป็น อะไรดีนะ ใบไม้ ใบไม้ แล้วก็ต้นไม้โอ้โหกระถางดอกไม้ก็จะมาอีก ปั๊บ ปั๊บโอเคพอไหว บันไดกลับหัวต้องเข้า ทุกที่ที่เป็นแบบนี้จะใส่บันไดกลับหัว ตรงนี้บันไดตรงนี้เอาออกโอเคจบ <laughs> เฮ้ยไม่ดีต้องตรงนี้ ใส่กระจกด้วยนะคะ เป็นไงนี่เป็นไงล่ะ ไม่ทิ้งคอนเซปต์บอกแหละ ส่วนตรงนี้บุ๋มว่าเป็นบันไดนะคะ จะได้เดินขึ้นเดินลงสะดวกแล้วก็ อาจจะต้องมีอะไรมากั้นนิดนึงตรงนี้เนาะมันจะได้ดูไม่ตก กระจก กระจกใส่เข้าไป คือพื้นที่เหลือแค่เนี้ยทำเป็นโต๊ะกินข้าวได้หรอ <laughs> คือคิดมาน้อยนิดนึงอะตรงเนี้ยบุ๋มว่า แต่จริงๆมันทำได้นะ แต่มันแค่แบบแปลกๆแล้วก็วางเก้าอี้สักหน่อยเก้าอี้แดงไปเลย ก็วางสครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มันดูไม่ค่อยเหมาะเนาะ ถ้าจะทำเป็นแบบที่ปาร์ตี้ด้านบนอะพอไหวอยู่ แต่เป็นเก้าอี้ด้านบนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อยากได้เก้าอี้ส้มๆห้องนอนยังไม่ได้สนใจทำเลยค่ะทุกคนตอนนี้ อันนี้จะเอาไว้เป็นแบบนอนอาบดงอาบแดดวางไปก่อนคร่าวๆ <laughs> เอาที่วางไว้อีก3นาที โอ้ แล้วบ้านมีเตียงนอนที่ไหนแล้วเนี่ย เรื่องใหญ่แหละ จริงๆข้างบนมันควรเป็นที่นอนอะ หรือมันควรเป็นที่นอนจริงๆ <laughs> ทุกคน แป๊บนึงนะ บุ๋มลนจนบุ๋มไม่รู้จะทำที่นอนตรงไหนละ คือจะทำข้างล่างมันก็ไม่ถูกใช่ไหมมันกระจกมันใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วแบบทางขึ้นมันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าจะทำบุ๋มต้องขยับไปอีกอะทุกคนนึกออกปะ แต่คือแบบเรานอนข้างล่างได้นะ แต่มันจะแปลกๆหรือเปล่า ดังนั้น ทำตรงนี้เป็นห้องนอนไปก่อน ถ้ารู้ว่าตัวเองจะปิดมันก็จะแบบอย่างนี้เลย แต่มันจะไม่ใช่ห้องนอนที่แค่นี้แน่ๆ มันจะเป็นห้องนอนแค่นี้ต่างหาก <laughs> โอ้ my god ห้องนอนเล็กที่สุดเท่าที่เคยทำเลยนะเนี่ย ไม่ปิดแล้วกันเอาไว้ก่อน เพราะว่าบุ๋ม ไม่ได้คิดมาจริงๆตรงนี้ขอโทษด้วย แต่แบบที่ตั้งใจข้างหน้ามันสวยแล้วอะแต่ข้างบนอะคิดผิดพลาดไปเยอะมาก ดังนั้นก็ตกแต่งให้หน้าตามันดูออกมาสวยก็พอนะคะทุกคนนะ <laughs> อย่าไปสนใจกับห้องนอนข้างบน เอ้ย คนที่ดูคลิปนี้จบนี่คือต้องบอกว่าอะไรพี่สร้างอะไรแน่ๆเลย <laughs> เพราะว่าบุ๋มเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองสร้างอะไรลงไป บางทีก็ง่วงแล้วก็ควรจะนอนนะคะ <laughs> ใช่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าง่วงก็นอน water ใส่ water เห็นปะล่ะ ใส่ได้ แล้วก็ อยากใส่ มันเป็นที่เก็บของอะทุกคนมันชื่อว่าอะไรนะ นี่ บาเรล อู้อินเตอร์มาก บาเรล มันดูไม่ค่อยเข้าเลยแฮะ งั้นเราก็ใส่ banner ปิดหน้าไป ปึ้ง ปึ้ง เห็นปะล่ะ <laughs> ไม่ค่อยเข้าอีกตามเคย แล้วก็ใส่ไฟ บ้านหลังนี้เน้น งานเร็วค่ะ งานปักไฟไป ตรงนี้อยากให้มีโซฟาสักนิดนึงก่อนหมดเวลา ขอแค่นี้เลย นี่ขอโซฟาสีเข้มๆไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นปะล่ะ นี่ ก็นั่งกันแบบตัวใหญ่ไปเลย แล้วก็ใส่สครับ สครับนี่ทำเป็นโต๊ะแบบชั่วคราวได้ นี่ <laughs> ถึงมันจะดูติดกันไปหน่อย ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ เราไม่ได้วางแผนมาก่อน มันก็จะเป็นออกมาประมาณนี้ อารมณ์แบบ feel แข่งสร้างอะไรแบบ ไม่ได้คิดมาก่อนว่าเราจะสร้างอะไร ใช่ บุ๋มกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ตอนนี้ ใบไม้สีนี้ไปเลย ปลั๊กไฟเพิ่ม ตรงนี้ก็ใส่ชั้นหนังสือไป บุ๊ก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  นี่ ตรงนี้ก็ มีกระถางนิดนึงไหม <laughs> เราก็ใส่ดอกไม้สักชนิดลงไปนะคะ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องละ ตอนนี้บุ๋มจับอะไรได้บุ๋มใส่ไปก่อน ปั๊บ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 มาดูข้างหน้าหน่อย เติมอะไรดี เติมกระถางดอกไม้ กระถางดอกไม้ แล้วก็ สักต้นหนึ่ง ต้นอะไรก็ได้นะคะ มาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เห็นไหม มันก็พอไหวอยู่ทุกคน แล้วอะไรควรจะเพิ่มอีกดี เนี่ยเสียดายห้องนอนตรงนี้มากเลยอะที่บุ๋มทำได้แค่เนี้ย มันดีกว่านี้ได้เว้ยทุกคน นี่ไง <laughs> หลบมุมเข้าไปนิดนึง ปึ๊บ อุ้ย หมดเวลา ก็นี่คือบ้าน 15 นาที อุ้ย 20 นาทีของบุ๋มนะคะ ที่สร้างใหญ่เกินตัวไปนิดนึง คือแบบ โดยรวมอะชอบแหละ แต่ว่าบุ๋มกะห้องข้างบนผิดไปนิดนึง ถ้าบุ๋มเปลี่ยนจากพวกตารางพวกนี้เป็นห้องนอนซะ ก็อาจจะดูดีขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ <laughs> 20 นาทีแบบคนง่วงนอนสุดๆ ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน สภาพได้ประมาณนี้แล้วค่ะทุกคนก็คิดเห็นยังไงชอบหรือเปล่ารายการนี้ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แต่นี่คือสิ่งที่บุ๋มภูมิใจที่สุดแล้ว มีสระว่ายน้ำบนบ้าน แค่นั้นเลย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้บุ๋มก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคนที่หากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย วู้ฮู้